อะทองหยอดเร็ววิ่งเร็ว วิ่งวิ่งวิ่ง
ช่วงนี้ต้อง พาทองหยอดวิ่งออกกำลังกาย เพราะว่า ทองหยอดอ้วนมากเลยค่ะ ทองหยอดก็อายุสิบปีละ ก็ ถ้าเป็นคนก็เป็นผู้สูงอายุละ ก็พาทองหยอดออกกำลังกาย อ้วนมากเลย ข้าวก็ไม่ให้กินเยอะนะคะ แต่ด้วยความที่ว่าทองหยอดอายุมากก็เลย ทำให้อ้วน ก็พาวิ่งออกกำลังกายจะได้แข็งแรงค่ะ
พี่ทองหยอด พี่ทองหยอด ทำไมพี่ทองหยอดนอนแบบนั้นล่ะ นอนหมดท่าเลย เป็นอะไรอ่ะ
โอ้ย ก็พี่อะเพิ่งออกกำลังกายมา เหนื่อยมากเลย เออ ยายพาพี่ออกกำลังกาย ก็เลยมานอนพักนี่แหละ
ก็ดีแล้วนี่พี่ทองหยอด เพราะว่าการออกกำลังกายน่ะมีประโยชน์ นาขวัญนะยังกระโดดเชือกเลย นาขวัญกระโดดเชือก นาขวัญวิ่งเล่นกับตุ๊กตา แต่ยายอ่ะ ยายกับนุชน่ะไม่ให้นาขวัญออกบ้าน ให้นาขวัญอยู่แต่ในบ้าน
โอ้โห อยู่ในนั้นแหละ ถ้าออกมานะนะ เดี๋ยวหมาข้างนอกจะกัดเอา